สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะ วันที่ 7 มีนาคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 6 มีนาก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ 6 มีนานะคะ จะให้เด่นปกตินะคะ พี่น้อง 9 และ 8 นะคะ บนมา 4 3 9 นะคะ พี่น้องล่าง 7 8 นะคะ เข้าคู่ 3993 8778 นะคะ พี่น้อง 8778 นะคะ เด่น VIP ให้ 8 และ 7 นะคะ พี่น้องไม่มานะคะ ตัวเด่นนะคะ บนมา 4 2 2 ล่าง 4 9 นะคะ พี่น้องเข้าคู่ตัวกลับนะคะ 4994 นะคะ ค่ะมาต่อวันที่ 7 มีนาค่ะ 7 มีนาคมนะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 6 มีนามาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนค่ะ ปกติและ VIP ปกติ 4 3 9 VIP 4 2 2 นะคะ พี่น้อง 4บวก3บวก9บวก4บวก2บวก2นะคะ ได้ 24 ค่ะ 24ลบ1เหลือ 23 นะคะ พี่น้องบวก 1 ได้ 25 นะคะ จะจับ 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากได้ 3 ตัวเอา 2 มาด้วยนะคะ 31ถึง39 ค่ะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 41ถึง49 41 42 43 44 45 46 47 48 49 นะคะ 51ถึง59 51 52 53 54 55 56 57 58 59 นะคะ พี่น้อง 31ถึง39 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะ 32 23 นะคะ พี่น้องใจไม่ได้วงนะคะ ขีดไว้ให้แล้วนะคะ 34 ค่ะ 35 37 39 นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องตัวอื่นก็เลือกได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ 41ถึง49 นะคะ ใจมัก41ค่ะ พี่น้องค่ะ 42 24 นะคะ 43 34 45 54 ค่ะ 47 48 49 นะคะ ทุกตัวมีสิทธิ์เข้าหมดนะคะพี่น้อง51ถึง59นะคะ52ค่ะพี่น้อง52 25นะคะ53 35ค่ะ54 45 56 57 59นะคะ ไม่ได้วงค่ะพี่น้องค่ะอย่าหลายตาเนาะค่ะเนาะเลือกเอาค่ะ เพราะว่าใจวงคู่ข้างหน้าแล้วนะคะ มันตัวเดียวกันนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้องมาดูตัวเด่นก่อนนะคะ ค่อยพิจารณาคู่ด้านบนค่ะ เด่นปกตินะคะ วันนี้อยู่ที่5และ4ค่ะพี่น้อง เด่น VIP นะคะอยู่ที่7และ6ค่ะ เด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยไซง่อนวันที่7มีนาคม2565นะคะ วันนี้อยู่ที่2และ7นะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ด้านบนที่ใจจับให้จับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ57 56 54 52จับได้หมดนะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เจกเสียไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ